สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาท่านไปตามแนวคลองประปา สายประปามหาสวัสดิ์นะครับ การประปานั้นจะมีทางหลักเดิมก็คือจากแม่น้ำเจ้าพระยามาตรงบริเวณคลองสำแล แล้วก็เป็นคลองประปามาที่สำเสนใช่ไหมครับ ตรงนี้ผมได้จัดทำคลิปไปเรียบร้อยแล้ว เป็นการประปาตอนที่หนึ่งและตอนที่สอง วันนี้เรามาที่ คลองประปานะครับ มหาสวัสดิ์นะครับที่ทำการของการประปามหาสวัสดิ์นั้นก็จะอยู่ตรงบริเวณถนนกาญจนาภิเษกเลยต่างระดับตลิ่งชันไปประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร เราก็จะถึงคลองมหาสวัสดิ์ และเมื่อถึงคลองมหาสวัสดิ์แล้วก็จะมีวัดศรีประวัติอยู่ตรงริมคลอง แล้วก็เลยไปอีกนิดนึงก็เป็นที่ทำการของประปามหาสวัสดิ์ และขณะเดียวกันทางด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นที่เก็บน้ำแล้วก็กระบวนการในการทำน้ำนะครับ มันจะมีซอยแคบๆนะครับเล็กเข้าไปทางด้านหลัง ผมขับรถไปด้านหลังแล้วอ้อมไปทางด้านหลังนะครับจนสุดนะครับก็จะเป็นคลองประปา เราก็ขับไปตามแนวคลองประปามุ่งหน้าไปทางด้านของจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอท่าม่วง ตอนนั้นก็จะมีทาอาท่ออาคลองประปานะครับ แล้วก็มีถนนนะครับที่ตัดผ่านข้ามคลองประปา คลองประปานั้นก็จะเป็นคลองที่มีขอบถนนนะครับ ปิดกั้นอยู่แต่ก็ไม่สูงเท่าไหร่นัก แล้วก็มีการปิดกั้นไม่ให้รถเข้าไปใช้ ในบางส่วนนะครับ แต่บางส่วนนั้นก็ให้รถวิ่งนะครับเข้าไปนะครับ คล้ายๆกับเป็นคลองประปา คล้ายๆกับทางด้านของ สำเสนนะครับ และคลองประปานั้นก็จะไปลอดคลองธรรมชาติหลายคลองเลยนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะลอดคลองธรรมชาตินะครับ การลอดคลองธรรมชาตินั้นเขาก็จะทำท่อลอดคลองเดิมนะครับ แล้วก็ไปทะลุอีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคลองบางสโหนก็ลอดเป็นคลองแรกเลยนะครับ แล้วจากนั้นนะครับผมก็ ขับรถหาทางเพื่อจะไปตามแนวคลองประปา ตอนนี้ผมขับอยู่ตามแนวคลองประปาทางด้าน ทางด้านทิศใต้นะครับ แล้วก็ มาถึงคลองบางใหญ่ คลองบางใหญ่นี่ก็เป็นอีกคลองนึงนะครับ ที่มีคลองประปาลอดใต้นะครับ และคลองบางใหญ่นั้นก็เป็นคลองที่ผมได้พายเรือมาแล้วนะครับ ตลอดคลองบางใหญ่เลย พอมาถึงจุดนี้ก็คาดหมายได้นะครับ เพราะมันมีที่โล่งๆกว้างๆ บรรยากาศนั้นก็หมายมั่นว่าน่าจะเป็นทางลอดของคลองประปานะครับ วันนั้นไม่ได้เดินขึ้นมานะครับ มองจากคลองมาก็พอจะรู้นะครับ เอาละครับ วันนี้เราก็เดินทางมาทางด้านบนนะครับ ตลอดแนวคลองประปาที่เราขับรถไปนั้นเขาก็จะมี ไม้กระดกนะครับเหล็กกระดกกั้นเขาจะปิดเปิดเป็นเวลาหรือจะมีลักษณะของอาการของการห่วงกั้น <coughs> นะครับก็จำเป็นต้องทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า เป็นทางที่เกี่ยวกับประปาไม่ได้เกี่ยวกับถนนแต่เขาให้รถวิ่งนะครับก็มาผ่านเส้นบางใหญ่กาญจนบุรีเป็นสะพานข้ามไปนะครับแล้วเราก็มาถึงบริเวณคลองอีกคลองหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคลองธรรมชาติเช่นเดียวกันนะครับก็คลองประปาก็ลอดใต้โดยมีท่อด้านล่างนะครับ เราคงมุ่งไปเรื่อยๆนะครับตามตามสภาพที่มันจะพอไปได้คลองที่ว่านั้นก็คือคลองบางคูรัด นะเป็นคลองธรรมชาตินะครับคลองพวกนี้ครับจะอยู่ในแนวทิศเหนือทิศใต้และคลองประปานั้น ก็จะอยู่ในแนวทิศตะวันตกตะวันออกมุ่งหน้าขณะนี้นะครับมุ่งหน้าไปยังแม่น้ำท่าจีนนะครับ พอถึงจุดนี้คลองประปาก็จะเหขึ้นไปทางด้านทิศเหนือเล็กน้อยนะครับ เพื่อจะไปทางด้านของอำเภอบางเลนถ้าตรงไปมันก็จะไปทางด้านของนครชัยศรีถ้าตรงไปนะครับ มันก็คงจะขอโทษครับถ้าตรงไปมันจะเป็นสภาพทิศทางที่จะไปทางด้านของเขตสัมพรานนะครับเขาก็เลยเหไปทางด้านทิศเหนือนะครับ เราก็ชมคลองประปาไปเรื่อยๆนะครับ ก็เห็นกระบวนการในการที่เอาท่อลอดใต้คลองธรรมชาติเป็นระยะระยะไปนะครับต่อไปถนนเลียบคลองประปาเขาก็คงจะจัดทำให้ดีขึ้นมีกำแพงปิดกั้นนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ ตรงช่วงไหนที่เขา มีสะพานข้ามเขาจะทาสีไว้อย่างชัดเจนนะครับเป็นสีฟ้าๆนะครับนะครับตรงนั้นนะครับบางช่วงนะครับก็เป็นทางลูกรัง พอจะเข้าไปได้ก็เข้าไปถ้าเข้าไม่ได้แล้วก็หาทางอื่นเลาะไปนะครับก็ทำที่เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับตามแนวคลอง ตรงนี้เขาห้ามเข้าแล้วนะครับก็จะมีเหล็กกั้นอยู่ แล้วก็เป็นทางลูกรังนะครับเราก็ต้องเรียกไปหาทางที่อื่นหาจุดอื่นเข้าไปนะครับตลอดสองฝั่งฟากเขาก็จะมีป้ายบอกเอาไว้ว่าเป็นคลองประปาเป็นระยะระยะเลยนะครับ เราจะต้องไปที่แม่น้ำท่าจีนก่อนนะครับไปถึงแม่น้ำท่าจีนถึงบางเลนก่อนแล้วจากนั้นถึงจะข้ามแม่น้ำท่าจีนไปทางด้านของนครชัยศรี โทษครับถึงกำแพงแสนครับนะขออภัยนะครับกำแพงแสนนะครับ ก็คลองประปาสภาพคลองเป็นอย่างไรท่านก็ลองดูเอานะครับเพราะว่าผลการสำรวจ ของประปาแล้วประเทศไทยได้อันดับที่หนึ่งร้อยนะครับ ครับของของโลกนะครับตอนนี้เรามาถึงบริเวณคลองประปาที่จะต้องลอดใต้แม่น้ำท่าจีนแล้วอาคารนี่แหละครับเป็นอาคารที่อยู่บริเวณริมแม่น้ำท่าจีนมีถนนถนนที่ผมขับรถอยู่นี่คือถนนเรียบริมแม่น้ำท่าจีนทางด้านทิศตะวันออกนะครับแล้วก็จากนั้นเราก็หาทางที่จะข้ามแม่น้ำท่าจีนไปอีกฝั่งคือทางด้านฝั่งทิศตะวันตกนะครับส่วนท่อนั้นเขาลอดแม่น้ำเขาเองนะครับเอาละครับเราก็ข้ามมานะครับลอดข้ามมาทางด้านของ ทิศตะวันตกของแม่น้ำท่าจีนนะครับก็จะมีแนวกั้นนะครับแล้วก็เป็นท่อการเจาะท่อด้านใต้ดินนั้นมันเป็นเทคโนโลยีที่ไม่ยากนักนะครับ หน่วยงานแรกๆที่มีการเจาะท่อลอดใต้ดินนี้ก็คือ การประปานครหลวงนี่แหละครับนะครับ ก็ได้มีวิธีการในการเจาะท่อลอดใต้ดินมาก่อนหน่วยงานอื่นๆนะครับ เพราะว่าภาระงานเขาเป็นอย่างนั้น จากนั้นนะครับเราก็ขับรถไปตามแนวคลองประปา นะครับ มุ่งหน้าไปทางด้านของอำเภอ ท่าม่วงนะครับ อย่างที่ผมได้เรียนนะครับ จุดไหนเราไปได้เราก็ไป จุดไหนเราไปไม่ได้เราก็ไม่ไป บางครั้งเราก็ต้องสอบถามชาวบ้านสักเล็กน้อย และสังเกตดูรถที่วิ่งมาหรือว่าระยะทางหรือ คานที่เขากำหนดเอาไว้ บางคานเขากำหนดเอาไว้มันก็ไปได้ แต่มันขรุขระหน่อยนึงเราก็ไปนะครับ ในอนาคตการประปาเขาคงจะทำให้มันดีขึ้นนะครับ มีกำแพงกั้น มีรั้วล้อมครอบล้อมให้ชิดนะครับ นี่คือน้ำนะครับที่จะไปทำประปา ก็ไหลมาแล้วก็มาบรรจบ มามามาลงมาในท่อลอดใต้ของธรรมชาตินะครับ สภาพน้ำเช่นนี้ก็ไม่ค่อยจะแลดูสะอาดเท่าไหร่นักนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ กระบวนการก็คงจะมีกระบวนกระบวนการที่จะมีการกลั่นกรองต่อไป แล้วการที่ประปานั้น เปิดโล่งออกมาตามจากออกออกมาอย่างเงี้ยจะดีกว่าไหมครับ หรือน้ำดิบควรจะมาเป็นไปมาลงไปในท่อ ก็คงจะมีหลายกระแสนะครับ กระแสหนึ่งก็บอกว่าน้ำนั้นจะได้มีการปรับตัวโดยสภาพธรรมชาติ มีการโดนแดดจุลินทรีย์จะได้ตายไป แต่ขณะเดียวกันก็มีสิ่งปนเปื้อนที่จะลงไปในคลองประปาได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงที่ตกค้างหรือปลิวลงมาจากการฉีดยาฆ่าฆ่าแมลงของชาวชาวนานะครับ ที่บริเวณอยู่สองข้างของคลองประปานะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็น่าจะต้องมีกระบวนการในการจัดการที่มีแลดูแลดูให้มันดีกว่านี้หน่อยนะครับ เอาพูดตรงๆเลยนะครับ บางครั้งเราก็ต้องหวนกลับเข้ามาถนนใหญ่ ถนนใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็นถนนที่มาผ่านไปยังสถาทางรถไฟสายหนองประดุกสุพรรณบุรี ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้วิ่งรับส่งผู้โดยสารแล้ว คงวิ่งเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวนะครับ ขบวนเดียวไปกลับนะครับ เป็นการวิ่งเพื่อรักษาทาง คือเส้นทางสุพรรณบุรีนั้นเป็นสถานีสุดท้าย แต่เดิมนั้นเขาตั้งใจจะสร้างจากสุพรรณบุรีไปยังภาชี แต่ก็ไม่ได้สร้าง เพราะฉะนั้นสุพรรณบุรีก็เลยเป็นสถานีค่อนข้างจะร้างนะครับ สินค้าก็ไม่ได้ผ่านเท่าไหร่นักนะครับ เส้นนี้ก็เป็นเส้นหนึ่งที่น่าจะเป็นภาระของการรถไฟพอสมควรเหมือนกันนะครับ เราผ่านเส้นนี้ไปเราก็มุ่งหน้าไปทางด้านของอำเภอท่าม่วงนะครับ เอาละครับ นี่กระบวนการต่างๆนะครับ จุดต่างๆที่เขาปล่อยให้ให้ให้น้ำประปาวิ่งไปนะครับ ผ่านผ่านมาเข้ามานะครับ ตอนนี้คลองตรงนี้นะครับ ถึงช่วงนี้จะเป็นสองคลอง คลองทางด้านขวานั่นจะเป็นคลองชลประทานนะครับ ที่มีประตูน้ำอย่างนั้นนะครับ ส่วนคลองทางด้านซ้ายนั้นก็จะเป็นคลองประปานะครับ คลองประปาทางด้านซ้าย นะครับ สังเกตว่าจะมีท่อเหล็กข้ามคลองประปา ท่อเหล็กที่ข้ามคลองประปานั้นก็คือการส่งน้ำในระบบชลประทานจากฟากหนึ่งไปอีกฟากหนึ่งคือไปทางด้านทิศใต้ เขาก็เลยต้องมีท่อไม่ไปปนกับน้ำประปาด้านล่างนะครับ เราก็มีส่งท่อเข้าไป เราก็วิ่งไปตามถนนนี้ ถนนนี้ก็ยังเลียบคลองประปาอยู่ คลองประปาอยู่ทางด้านซ้ายมือเรานะครับ คลองชลประทานอยู่ทางด้านขวามือเรา เราไปเรื่อยๆนะครับ คลองประปาเริ่มจะเล็กลงนะครับแล้วก็จะมีทรวดทรงองค์เอวที่ค่อนข้างจะเล็กลงขณะเดียวกันก็สังเกตง่ายๆนะครับถ้ามีท่อข้ามท่อเหล็กข้ามอะไรคลองนั่นคือคลองประปาภาพยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นักนะครับคนที่ไม่มีความรู้และมีข้อมูลนั้นอาจจะสับสนได้ว่าเป็นคลองอะไรกันแน่นะครับ อ่าแล้วครับนี่ก็จะไปถึงบริษัทบ้านหนองเขมรในพวกนี้นะครับก็จะเป็นเส้นทางไปที่มุ่งหน้าไปทางนครศรีตรงนี้เราเจอฝูงวัวนะครับก็หากินกันริมคลองประปาเลยนะครับทางด้านซ้ายนั่นแหละคือคลองประปาวัวเป็นร้อยเลยนะครับ ไม่รู้มันจะถูกต้องสุขลักษณะไหมเนี่ยครับมันไม่ควรจะเข้ามา กินหญ้าหรือเดินผ่านตรงนี้นะครับ ทางด้านขวาเป็นคลองชลประทานแต่ว่ามีเหล็กกั้นทางด้านซ้ายเป็นคลองชลของประปาไม่มีเหล็กกั้นเมื่อสักครู่นะครับแต่ตอนนี้ก็มีเหล็กกั้นแล้ว นะครับเราก็ไปตามแนวคลองประปาที่อยู่ด้านซ้ายจะมีท่อเหล็กข้ามคลองประปาไปเป็นน้ำที่มัน ส่งจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นชัดแล้วนะครับป้ายเขาจะเขียนว่าทิศทางไหนไปทางไหนนะครับ นะครับเราก็มุ่งตรงไปไปตามแนวคลองประปาเพื่อจะสำรวจคลองประปาตรงไหนที่เราเข้าไปได้เราเข้าไป ตรงไหนเข้าไม่ได้เราเข้าไปพักๆแล้วก็ย้อนกลับมาแต่ตอนนี้สะดวกแล้วนะครับ ขณะนี้คลองประปานั้นไม่ได้อยู่ทางซ้ายมือเรานะครับเลยไปอีกหน่อยนึงครับเลยไปคลองตอนนี้จะมีทั้งหมดสามคลองครับ คลองทางด้านขวาเป็นคลองชลประทานด้านซ้ายเป็นชลประทานส่วนด้านซ้ายสุดเลยนั้นก็จะเป็นคลองประปาอย่างเงี้ยดีครับผมจะมาถ่ายรูปคลองประปาผมต้องขับรถออกไปทางซ้ายแล้วข้ามคลองชลประทานทางซ้ายก่อนแล้วถึงจะเข้าไปถึงคลองประปาสามคลองจะเรียงกันอยู่นะครับ คลองทางด้านซ้ายสุดหรือทางด้านทิศใต้นั้นคือคลองประปาครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ค่อนข้างจะปลอดภัยรถราที่วิ่งมาถ้าตกลงไปก็ไม่ได้ตกในคลองประปาภาพนี้ผมเข้ามาในซอยแยกนะครับแล้วก็มาตรง ตรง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 ถนนระหว่างชลประทานกับคลองประปานะครับนะขณะนี้คลองประปาเนี่ยอยู่ด้านซ้ายและคลองชลประทานอยู่ทางด้านขวานะครับแต่บางภาพต้องระวังนิดนึงครับเพราะผมอ่านจะหันก้าวหันกล้องกลับไปนะครับก็หมายความว่าคลองที่มีท่อเหล็กข้ามนะครับคือคลองประปาเราก็มุ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับ สะพานนี้หรือคลองนี้ไม่ใช่คลองประปานะครับก็เป็นคลองชลประทานคลองประปาขยับเข้าไปด้านทางซ้ายตอนนี้นะครับห่างจากถนนไปพอสมควร ห่างจากถนนไปอีกหนึ่งคลองนะครับทางด้านซ้ายนะครับ นะครับเราก็ ขับรถไปตามแนวคลองประปาเหมือนเดิมครับคลองประปายังอยู่ทางด้านซ้ายนู่นไกลๆนู่นนะครับ ถ้าเราอยากจะไปดูคลองประปาแล้วก็ต้องไปทางซ้ายนะครับแล้วก็ข้ามคลองชลประทานไปก่อนแล้วไปถ่ายรูปแล้วก็ย้อนกลับเข้าไปทางขวาไปตามเส้นทางของรถวิ่งนะครับถนนที่รถวิ่งนะครับ บริเวณแถวนี้นะครับก็จะมีระบบชลประทานที่ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากเลยนะครับชลประทานที่อยู่ทางด้านขวามือนั่นนะครับก็จะเข้าเอาน้ำเข้าไปส่งตามตามไร่นาต่างๆนะครับแล้วถ้าน้ำที่เหลือมันก็จะไปลงที่บริเวณคลองจระเข้สามพันซึ่งผมพายเรือไปแล้ว ตรงคลองจระเข้สามพันนั้นจะไปต่อจะต่อจากคลองทวนคลองทวนนั่นก็คือคลองที่ผ่านจากอำเภอพนมทวนมุ่งหน้าไปทางอู่ทอง อ่าครับตามป้ายนี้เขาบอกว่าท่าม่วงอีกระยะสิบเก้ากิโลเมตรนะครับเราก็ขับรถไป ตรงไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นยุทธหัตถีดอนเจดีย์นะครับเป็นที่ที่ที่หนองขาวนะครับก็คลองทวนนั้นก็จะเป็นคลองชลประทานตอนนี้คลองทวนได้พัฒนาเป็นคลองชลประทานไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผ่านไปทางด้านเจดีย์ยุทธหัตถีนะครับมุ่งตรงเข้าไปสู่อำเภอพนมทวนแล้วต่อจากนั้นไปก็จะเข้าไปที่ทางด้านของลังหวายแล้วก็ไปด้านของ ของของอู่ทองนะครับไปสองพี่น้องต่อไปเลยนะครับซึ่งที่พูดมาเนี่ยผมพายเรือไปเรียบร้อยแล้วนะครับจึงได้เห็นภาพนะครับตรงนี้นะครับ ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับคลองยังเป็นสามคลองอยู่ และคลองประปาอยู่ทางด้านที่ทางด้านซ้ายสุดเลยนะครับ ด้านซ้ายสุดเลย มีเหตุอะไรให้แจ้งการประปานะครับบางครั้งวัวทั้งฝูงนั้นก็ไม่ต้องแจ้งนะครับเจ้าที่ผู้ดูแลคลองก็ต้องมาดูนะครับ นะครับไม่ใช่เกรงกลัวอิทธิพลของเจ้าของวัว นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพาน ทางด่วนนะครับที่มาจากทางด้านกรุงเทพมาที่จังหวัดกาญจนบุรี ตรงนี้นะครับคือกองประปาครับนะฮะคลองประปานั้นเขาก็จะไปอยู่ทางซ้ายบ้างทางขวามั่งช่วงนี้กลับมาอยู่ทางด้าน ทางด้าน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 ขวาแล้วนะครับด้านขวาแล้วคลองประปาช่วงนี้ก็จะมีรั้วกั้นมีลวดหนามแล้วก็ค่อนข้างจะเล็กหน่อยนะครับเนี่ยนี่คือคลองประปานะครับ อยู่ทางด้านทิศเหนือแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เพราะช่วงนี้นะครับก็จะเป็นการสลับของคลอง นะครับช่วงที่มาจากกรุงเทพนั้นคลองประปาก็จะอยู่ทางด้านทิศใต้พอมาถึงจุดเนี้ยนะครับใกล้ๆถึงท่าม่วงนั้นคลองประปาก็สลับไปอยู่ทางด้านทิศเหนือ โดยเขาจะมีท่อลอดใต้ถนนลอดใต้คลองชลประทานสลับสลับทางเดินของคลองประปานะครับ แต่ทางเดินทาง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 น้ำนะครับที่เริ่มออกมาจากทางด้านของเขื่อนนั้นก็จะร่วมกันใช้ร่วมกันระหว่างคลองชลประทานกับคลองประปา มาได้ระยะหนึ่งนะครับเขาก็จะแยกคลองประปาออกนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเห็นนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เขาสลับคลองซ้ายขวานะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องยากนะครับที่จะอธิบายเพราะว่าหนึ่งมันอยู่ใต้ดินสอง มันเป็นภาพที่ถ่ายในแนวระแนวแนวระดับนะครับไม่ได้ถ่ายมุมสูงถึงแม้จะผ่านถ่ายมุมสูงมันก็มีสเกลที่ใหญ่นะครับเราก็ ดูไม่ออกดูไม่ค่อยได้ไม่ถนัดนะครับต้องถ้าจะดูจริงๆแล้วมันก็ต้องดูจากจากแผนผังนะครับจากพิมพ์เขียวนะจะเข้าใจนะครับนี่แหละครับจุดที่เขาเปลี่ยนเส้นทางน้ำกันตรงนี้นะครับบริเวณนี้ลักษณะเช่นนี้นะครับอยู่ๆก็หายไปเลย หายลงไปทางด้านใต้ดินนะครับก็ใช่แน่แหละครับ บางครั้งผมก็พยายามจะถ่ายจุดที่สำคัญสำคัญนะครับ ก็ให้เห็นนะครับว่านี่แหละครับคือบรรยากาศของคลองประปาตรงไหนที่เขามีป้ายเป็นสีฟ้าๆสีน้ำเงินไว้ตรงนั้นแหละครับก็คือคลองนะครับเรามุ่งตรงไปทางด้านของทิศ อำเภอท่าม่วงนะครับเอาไปช้าๆหน่อยนะครับ บางครั้งที่ผมผ่านมาก็จะมีฝูงแกะมาเล็มหญ้าอยู่บริเวณนี้ตรงนี้ก็เป็นสะพานน้ำที่ข้ามคลองประปาเป็นคลองชลประทานเป็นสะพานน้ำที่ข้ามไปนะครับแต่ฝูงแกะนั้นผมก็ไม่ได้ถ่ายรูปมาหรอกครับ เราใกล้จะถึงเขื่อนท่าม่วงแล้วนะครับ คลองชลประทานคลองประปาอยู่ทางด้าน นี่แหละครับสภาพคลองชลประทานคลองประปานะครับนี่ผมถ่ายย้อนกลับนะครับ เอาละครับเริ่มจะ ขับรถถนนจะโค้งไปทางซ้ายแล้วนะครับ ใกล้แล้วครับตอนนี้ถึงแม่น้ำบางปะกงและในส่วนที่อยู่ทางด้านเหนือเขื่อน ท่าม่วงนะครับ เขื่อนท่าม่วงได้ยกระดับน้ำในแม่น้ำบางขอโทษครับแม่น้ำแม่กลองขึ้นมาเพื่อให้ระดับสูงแล้วก็ไหลเข้าไปในคลองคลองนั้นก็จะไปแยกออกเป็นคลองชลประทานกับคลองประปานะครับ ตรงนี้ผมถ่ายภาพที่เป็นคลองในส่วนที่แยกมาจากเขื่อนท่าม่วงนะครับ เข้ามาในตัวเมืองนะครับเข้ามาตัวเมืองแล้วนะครับก็ข้ามถนนเพชรเกษมโทษครับถนนกาญจนบุรีนครปฐมนะครับ อันนี้เลยถนนที่ว่านั้นเข้ามาแล้วนะครับมุ่งตรงไปทางด้านของเขื่อนท่าม่วงนี่แหละครับก็คือเขื่อนบริเวณปากคลองชลประทานและปากคลองประปาใช้ร่วมกันนะครับเปิดน้ำเข้าไปร่วมกันแล้วไปแยกตอน ไปแยกที่หลังนะครับทางด้านหน้าเขื่อนนั้นก็เป็นแม่น้ำแม่กลองเลยต่อไปอีกเล็กน้อยก็จะเป็นเขื่อน เป็นเขื่อนท่าม่วงนะครับตรงนี้ไม่ใช่เขื่อนท่าม่วงนะครับ